ป๊าดอย่าไปในเสียดายเลยนั่นน่ะ เกือบเหยียบเลยค่ะ บอกเลย งัดออกมาเป็นก้อนเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย งามหลายอย่างนี้ มันแห้งนะแล้วมันติดมันปัดยาก ป่ะนี่ล่ะ เอาอีก สวัสดีค่ะสวัสดีลุงป้านาอา เอฟ ซี ทั่วโลกจ้ะ เอ่อวันนี้แป้งพามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ป่าต่างเมืองอีกแล้วนะคะ คือมาเก็บบลูเบอรี่ด้วยนะคะ ป่ะมาลุ้นกันจังใดว่าเฮาสิได้เห็ดสิได้บลูเบอรี่หลายบ่จำ ป่ะ ไปนำกันค่ะ พอแล้วจ้ะพอแล้ว อืมดอกงามๆพี่น้องเอ้ยนะ พออันเดียวมันก็สิพอหลายๆอันเด้อจ้ะ พออันเดียวปุ๊บมันก็สิพอหลายๆอันหลายๆดอก เก็บเลยเฮา ฝนตกตกเดี๋ยวนี้เริ่มแห้งแล้ว มองนี่จ้ะพี่น้อง คุณเห็นปะ พุ่นน่ะ เอ๊ะอยู่นี่อีกเห็นบ่ล่ะจ้ะ นี่น่ะ ลบมุมดีคัก ไปไปอีกห้อง พุ่นน่ะ ตรงเบิ่งดีๆพี่น้องเอ๋ย ลบดีคัก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่า มาถึงตอน บ่ายสองแล้วเราจะเก็บบลูเบอรี่ไปไหมหรือว่า รอก่อนเก็บพรุ่งนี้ไหม นะ ดูดู โอ้เลย ดูดู Vänta, kan jag? อย่าเพิ่งมาตรงนี้ลูก Kan få vänta lite en stund hjärta. เนี่ยบ่เห็นเลยนะคะคันบ่สังเกตดีๆ Akta dig här, baby. เห็นไหมฮะ อืม
Ten. Ja, men
Du kan, kan du stå här, baby? Kom här. ก็ต้องไปใส่เลยจ้ะ โอ้ยอันนี้แห้งอันนี้แห้งแบบเนี้ยแห้งเก็บไปแล้วจ้ะ
Fattar inte vad det varit här. Kollat innan.
Eller hur Ken? Jättekonstigt.
Hitta på, Jack, hitta på. Inte gå innan då. อันนี้ดอกน้อยอยู่ ว้าว คนเอ้ยดีนะแป้งไม่เหยียบเอา คนละแคน เดินหาตามต้นใต้ต้นบลูเบอรี่ เยอะนะปีนี้ใต้ต้นบลูเบอรี่ เก็บเมื่อวานตรงเมื่อวานก่อนกับตรงนี้กับปู่กับย่ากับ สามีอ่ะ เดี๋ยวมาดูซ้ำนะคะ ไป ให้รุ่นกันจ้า คนดูนะ ทะดา เขาแอบอยู่ดีมากคือคน ว้าว อืม มาอยู่อะไรอย่างนี้ นะ โอ้ เล็กๆไว้ก่อนนะ เห็นอยู่เห็นอยู่ตรงนี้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  ได้อยู่ ใต้ต้นไม้ไหมพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ล้มต้นต้อง กอม โซ่นี่จ้ะ ทุกคนฝั่งนี้ดูเดี๋ยวข้ามมาอีกฝั่งนึงก่อน สวยอยู่นะเขาไม่ใหญ่แล้วนะเขาเขาได้แค่นี้ อืม ได้อยู่นะสวยอยู่นะเนี่ย สรรหาอยู่แต่สู้ พอดหกมาก หกมากไม่ อุ้ย แป้งมุดอยู่ใต้ต้นอันนี้เลยนะทุกคน นี่ มันอยู่แบบนี้ มันอยู่แบบนี้ น้องเอ๋ย นี่จ้ะ มันดินแข็งเลยพี่น้องเอ้ย ขาไหม เนี่ย อันนั้นมันแห้งไปแต่ว่าก็ ไปไปอีก แล้วแป้งเห็นอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง นี่จ้ะ โอ้ยเพิ่งหล่น นี่ แปลว่าแป้งเห็นตรงนู้น น้อยอยู่นะเนี่ย อืม น้อยอยู่ คนเอ้ยบลูเบอร์รี่ต้นนี้ด้วย อืม ปาด ลูกใหญ่เลย ลูกบุกเอฟเลยค่ะ หวานอีกต่างหาก หวานไหม หวานมากเลย อ่ะ พูดนะ นี่ มองไปเห็นแต่ไกลเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ตัดขาก่อน พอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอีกแล้วป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน เนี่ย เห็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็นู่นนู่น นู่นอีกนะ มันไม่ได้หรอกค่ะทุกคน ต้องเอามืออย่างเดียว นี่อีกจ้า เต้นตะขาว ปะ ว้า นี่นี่แม่ อืม อีกชั่วโมงหนึ่งปู่กับย่าจะมารับเอาน้องแคนนะ เห็นแต่ไกล เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะนี่น้อยๆ พูดนะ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 ทุกคนเลยนั่งลงเห็นปุ๊บ เห็นไหม นั่น เก็บเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆแห้ง ดอกนี่แม่ คือฉีกคือขาด สร้างมันเถอะ จะได้ดอก ดอกไปกิน ไม่ได้ ไป น้องเอ้ยหกแห้งตรงนั่งหายังสี่ละจ้ะ เฮ้ย ไปอีกไปอีก คู่กับแป้งหน่อยมา หากระป่าบลูเบอรี่อย่างเงี้ยแหละค่ะ นี่จ้ะ อุ้ย หายาก หาซ่าอยู่เด้อจ้ะ ฮ้อนแฮง พุ่นน่ะ มันตัดขา กองรวมกันตัดขา พุ่นน่ะ โส อืมเกือบเหยียบ ปะ